นิทานเรื่องคุณธรรม เรื่องเจ้าหญิงกับกระต่าย พี่น้องคู่หนึ่งเดินทางจากบ้านเพื่อแสวงหาโชคด้วยกัน ในระหว่างทางนั้น ชายผู้ที่ได้เก็บกิ่งไม้สองกิ่งและโยนขึ้นไปในอากาศ ครั้นเมื่อกิ่งไม้แห้งตกสู่พื้นดินนั้น พี่ชายก็เห็นว่า กิ่งไม้ที่ยาวกว่าชี้ไปทางหมู่บ้าน ส่วนกิ่งไม้ที่ที่เล็กกว่าอีกกิ่งหนึ่งนั้นชี้ไปในป่าใหญ่ พี่ชายคนโตคิดเอาเปรียบ น้อง นี่คือการเสี่ยงทายที่ดีน้องเอ๋ย พี่เป็นพี่ของเจ้า ดังนั้นพี่จะเลือกกิ่งไม้ที่ยาวกว่า ซึ่งมันชี้เข้าสู่หมู่บ้าน ดังนั้นพี่จะเข้าไปแสวงหาโชคในหมู่บ้านข้างหน้า ส่วนเจ้าผู้เป็นน้องก็ควรจะเลือกกิ่งไม้ที่สั้นกว่า ถูกต้องหรือไม่ น้องชายคนเล็กพยักหน้าและกล่าวขึ้นมาว่า กิ่งไม้ที่สั้นนี้ชี้เข้าไปในป่า บ้านฉัน ก็ต้องเข้าไปในป่า ต้องไปแสวงหาโชคใช่ไหม เมื่อตกลงกันดังนั้นแล้ว ทั้งสองคนก็แยกทาง ฝ่ายพี่ชายผู้เอาเปรียบน้อง เมื่อเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านแล้ว ก็ได้เข้าไปขอทำงานในโรงสีแห่งหนึ่ง พ่อกับแม่บอกให้เราสองคนแสวงหาโชคเป็นเวลาสองปี ดูซิว่าใครจะได้ดีกว่ากัน ตัวเรานี้ทำงานอยู่โรงสีเป็นเวลาสองปี คงจะเก็บเงินทองได้ไม่น้อย พ่อกับแม่ก็คงภูมิใจมาก แต่น้องเข้าไปในป่าเพื่อแสวงหาโชค คิดแล้วขำนัก ช่างโง่เขลาจริงๆ แต่ทางฝ่ายน้องชายคนเล็ก เมื่อเดินทางเข้าไปในป่า ก็ไม่นิ่งดูดาย พยายามเก็บสมุนไพรหาของป่าใส่ย่ามไว้ ด้วยความคิดว่า จะนำไปขายในวันข้างหน้าต่อไป วันหนึ่ง ขณะที่ผู้เป็นน้องชายคนเล็กนั่งพักอยู่ริม ริมแม่น้ำก็เห็นกระต่ายน้อยตัวที่ได้รับบาดเจ็บเขาถูกขอนไม้ใหญ่ ทับจนขาขยับเขยื้อนไม่ได้ ชายหนุ่มจึงเข้าไปยกขอนไม้ออกทันใดนั้น เขาก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินเสียงกระต่ายเอ่ยขึ้นมาว่า ช่างจ๊ะ ท่านคงจะไม่คิดจับฉันกินใช่ไหมคะ เวลานั้น เขาสองคนก็ได้คุยกันและมีน้ำใจกัน ชายหนุ่มก็เอ่ยขึ้นมาว่า ไม่หรอกจ้ะ กระต่ายน้อยผู้น่าสงสาร ฉันไม่กินเจ้าหรอก แต่ฉันจะช่วยทำแผลให้เจ้านะ ว่าแล้วชายหนุ่มก็เอื้อมมือไปลูบหัวกระต่ายน้อย เล่นกับกระต่ายน้อยด้วยความเมตตาด้วยทำนองนั้นเอง เจ้ากระต่ายน้อยก็กลายร่างเป็นหญิงผู้ ผู้ลมโฉม เมื่อชายหญิงพาเจ้าหญิงกลับสู่ราชวัง พระราชาก็ดีใจยิ่งนักที่ชายหนุ่มช่วยให้พระธิดาของตนพ้นจากคำสาปของแม่มดได้ ชายหนุ่มจึงแต่งงานกับเจ้าหญิงอย่างมีความสุข และชายหนุ่มผู้เป็นน้องชายก็ได้พาพ่อแม่มาอยู่ด้วยกันในพระราชวัง ภายหลังผู้เป็นพี่ชายคนโตได้ข่าวก็มาเยี่ยมน้องชายคนเล็กผู้โชคดีของตนและออกเดินทางแสวงหาโชคต่อไปไม่กล้าอยู่ด้วยกัน เพราะด้วยความละอายใจยิ่งนัก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่มีจิตใจดีย่อมประสบผลสำเร็จที่ดีในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ